สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครับ Daddy on Duty นะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษเลย ก็มีน้องแม็กกับน้องปุ้ย ซึ่งเป็นเด็กเพิ่งมาอยู่ออสเตรเลียได้ไม่ถึงปี ก็ พาน้องเขามาที่บ้านมาสัมภาษณ์ เพราะตอนนี้มีกระแสนะครับ คนไทยในออสเตรเลียเนี่ยเขาพูดว่ายูทูบเบอร์เนี่ยชอบขายฝัน เดี๋ยวเรามาถามน้องเขาดูครับว่ามันจริงหรือเปล่าที่แบบดูช่อง Daddy on Duty แล้วมาเห็นในประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันเหมือนที่แบบเขาพูดกันไหม ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ทักทายหน่อยครับสวัสดีครับน้อง ทักทายก็เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราจะมาสัมภาษณ์น้องเขากันครับ แซลมอนกับบรอกโคลีนี่ smashed potato เลี้ยงน้องเขา มาชูคะได้ของเล่นแล้วขอบคุณพี่เขายังคะ ฮะขอตัวไปกินก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ มาออสเตรเลียได้7 เดือนแล้ว
แม็กครับ
แล้ว
มาพร้อมกัน
มา
<laughs> มาพร้อมกันครับ
ปุ้ยก็มาวีซ่านักเรียนก็คือเป็นวีซ่านักเรียนเลยทั้งคู่ อนาคตก็มีแผนจะถ้าวีนักเรียนหมดก็คือจะทำวีซ่าติดตาม ก็คือวีซ่าติดตามก็คือคนใดคนหนึ่งอะเรียนแล้วอีกคนหนึ่งก็ติดตาม
อืม
ปุ้ยก็
ครับ
ทำงานได้เต็มที่ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคิดว่าพี่แม็กหรือว่าปุ้ยจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก่อนมาทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ทำครีเอทีฟกับทำฟรีแลนซ์ทั่วไปอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
ค่ะ
ทำกราฟิกทำอะไรเงี้ย
ส่วนปุ้ยก็ ปุ้ยเพิ่งจบมาได้ปีหนึ่ง
อืม
แล้วแบบบวกกับอยู่ในช่วงโควิดแล้วคราวนี้ก็เลยไม่ได้ทำงานก็เลยกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ช่วยแม่แบบดูสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีสวนมะพร้าวที่บ้านมีสวนมะพร้าวค่ะ
ครับ อืม อืมแล้วอะไรคือแรงจูงใจให้มาออสเตรเลียครับ
โหปุ้ยคิดว่าเศรษฐกิจไทย <laughs> เพราะว่าแบบคือเราทำงานที่ไทยอ่ะเงินเดือนมันไม่
อื ม
make sense กับรายจ่ายค่ะพี่ก็เลยแบบมันก็มีการตัดสินใจแบบเฮ้ยหรือจะลองมาต่างประเทศดูบวกกับพี่แม็กเขาเคยไป
อืม
work and holiday ที่อเมริกามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วทำไมไม่เลือกไปอเมริกาครับ
คิดว่าไปยากกว่าครับพี่แบบว่าสมมติเราไปเรียนแล้วก็วีซ่ามันทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยตอนแรกคิดว่าออสมันน่าจะง่ายกว่าก็เลยเลือกออสครับ
แล้วตอนมาอย่างนี้ทำวีซ่ากันไปเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นคือมันอยู่ในช่วงโควิดระบาดรอบที่สองตอนนั้นค่าเรียนประมาณ128,000บวกกับค่าเงินมันไม่ได้เพิ่มถึงณปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยก็คือไม่มากเท่าปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วปุ้ยก็มาแค่6 เดือน
ครับ
แล้วพี่แม็ก
ของผมก็ไม่รู้ค่าวีซ่าเท่าไหร่แต่ว่าผมซื้อเป็น เรียกว่าเป็นแพ็กเกจ
เป็น อืม
ครับ
เหมือนเรียนภาษา3 เดือนเรียน cert เรียน dip อะไรเงี้ยครับ2 ปีครึ่งคือราคานี้มันรวมค่าเทอมค่าเรียนภาษา3
ครับ
เดือนแล้วก็ค่า cert 3 เดือน
ครับ
ใช่
แล้วก็รวมพวกค่าวีซ่าค่าอะไรเงี้ยครับอืม
ค่าเดินทางค่าแสน
เท่าไหร่ครับ
ตกประมาณ160,000 160,000
แสนหกหมื่นหก
160,000
ได้ครับพี่
หมื่นกว่า
อืมครับผมตั้งแต่ก้าวแรกหรือจนถึงปัจจุบันเลยออสเตรเลียเป็นเหมือนที่คิดหรือเปล่าครับ
อืม
อันนี้คือพูดตรงๆเป็นเหมือนที่พี่โตโต้พูด
อืม
เพราะว่าก่อนมาดูคลิปพี่
อืม
คือแบบดูกันเยอะมากก็คือ search หาใน YouTube ว่าออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
ครับ
อันนี้คือก็เจอคลิปพี่แล้วก็ดูแล้วก็ มีแผนที่แบบเฮ้ยต้องมาเพราะว่าคือพี่ไม่ได้บรรยายแบบที่มันแบบ
ครับ
คือมันก็ลำบากเหมือนที่พี่พูดมันต้อง
อืม
อืม
ดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
อืม
เก็บข้อมูลก่อนจะทักหา agent คือแบบเก็บข้อมูลแน่นมากแล้วก็
ครับ
ทักหา agent เลยว่า
อืม
จะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตคือต้องมาลอง
อืม อืมก็ไล่
อืม
พี่ใช่
ดูวิดีโอพี่โตโต้
<laughs> พี่แม็กคือไล่ดูวิดีโอแบบยับเลยพี่
<laughs> ดูช่อง ครับ
แล้วแบบนี้ปุ้ยไม่ได้ภาษาเลยอะไรที่ทำให้ปุ้ยกล้าหรือแบบ คิดถึงจะมาต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะภาษามันเป็นกำแพงชนิดหนึ่งเลย
ใช่คืออันเนี้ยคือกว่าจะแบบตัดสินใจว่าแบบคือเราเป็นคนไม่กล้าค่ะพี่นึกออกปะพอพูดอังกฤษพอเราพูดผิดมันก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบรู้สึกอายอันนี้คือบอกตรงเลยว่ารู้สึกอายกลัวเขาไม่เข้าใจแล้วเขาแบบทำหน้าแบบงงๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ภาษาอังกฤษแต่เรามาเพราะเราอยากจะได้เรามา
อืม
อืม
เพราะเราอยากทำงานแล้วพอมาถึงก็ไม่กล้าปุ้ยไม่กล้าอยู่ประมาณเดือนกว่าๆ
ครับ
คือเดือนกว่าๆที่ปุ้ยทำร้านไทยได้สื่อสารบ้างแต่คือมันยังไม่รู้สึกว่าเราคุยกับเขาได้เราแค่พอสื่อสารนะร้านอาหารเราเสิร์ฟนู่นนี่นั่น
ครับ
อืม
โอเคเราแค่พอรู้แบบ basic ในร้านอาหารแต่พอลองมาคุยเล่นกับเพื่อนอะคือมันแบบมันไม่ใช่เลยพี่คือแบบพอคุยเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยปุ้ยนั่งเงียบเขาคุยอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นก็ทำร้านไทยจนรู้สึกแบบว่าโอเคเราต้องออกมาแล้วก็เลือกที่จะแบบไปเลยลุยร้านฝรั่งพี่แม็กทำงานฉันไปซื้อของเองเอาเลยผิดถูกคือเขาจะสอนคนที่นี่ใจดีมากค่ะพี่
อืม
อืม
ก็ยังไม่เจอคนเหยียดเขาก็สอนแล้วก็แบบเราต้องอดทนเราต้องกล้าด้วยถ้าเราอยากได้ภาษาเราต้องดึงตัวเองไปอยู่ในจุดที่ได้ภาษาเราถึงจะได้
อืม อันนี้พี่เห็นด้วย
ใช่จริงพี่อันนี้
อืม
แล้วพอตอนมาถึงประเทศออสเตรเลียมันหาที่พักยากไหมครับ
เราโชคดีว่าเรามาอยู่กับน้า
ใช่คือปุ้ยอะมีญาติมีน้าอยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม ครับ
ก็เลยพุ่งตรงมาอยู่กับน้าเลยต้องหาข้อมูลตั้งแต่แรกเรื่องที่พักอะปุ้ยอยากแนะนำพวกในกลุ่มค่ะคนไทยในซิดนีย์เพจออสเตรเลียแบบอยากให้เข้าไปแล้วก็มันก็จะมีแอปพลิเคชันนะคะมันเหมือนเป็นแอปของคนไทยที่เขาหาห้องของคนไทยแล้วก็
อืม อืม
ครับ
แชร์เป็นคนไทยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าให้เราเตรียมตัวหาที่พักตั้งแต่ไทยเลย
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ดีกว่านะ
ใช่ดีกว่าดีกว่ามาที่นี่แล้วเรารู้สึกเราจะไปไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมถ้าไม่มีที่พักจริงเราก็แบบเช่า Airbnb ก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม ใช่ใช่
มาถึงปุ๊บแล้วก็มีเวลาไปดูที่ห้องนู้นห้องนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยค่อยเข้าไปอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็จะ
ไป ใช่
อืม
ใช่
ครับ
เหมือนเขาเรียกว่าถ้าเราจองที่พักจากไทยอะครับอาจจะโดนหลอกว่า มันอาจจะไม่เหมือนตรงปกไม่ตรงปกหรืออะไรเงี้ยครับอืม
อืม อืม อืม
อืมก็นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ดีเลย
ครับ
ใช่ใช่ค่ะพี่
ครับครับ
และนี่อยู่มาไม่ถึงปีตอนนี้กำลังจะไปทรายบ้านอยู่เองใช่ไหมครับ
มีแผนแต่ตอนนี้คือยื่นเอกสารไปแล้วก็ยัง
อืม
ไม่ผ่าน
อืม
หาเรื่องเสียตังค์
ใช่ หาเรื่องที่ <laughs> ว่าคือแบบเหมือนพออยู่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันโอเคกว่า
อืม
ใช่
ก็อย่างทุกคนอะเนาะเริ่มแรกมาก็ต้องอยู่แชร์กัน
อืม
<laughs> ครับ
ก่อนเพราะอะไรหลายอย่างยังไม่ลงตัวพอเราเริ่มมีงานที่มั่นคงละเริ่มรู้จักรู้ทางก็หาบ้านอยู่
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
เอง
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ยากใช่ไหม
ยากครับ
ก็
ยากอยู่นะ
ยากยากแต่ว่าพอเราอยู่ไปเรื่อยๆมันมี connection นะพี่เราจะรู้ว่าเราควรจะ move ไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปได้เองแบบไม่อยากให้กลัวอยากให้แบบทุกอย่างถ้ามาสิฉันจะทำมาสิฉันจะ
อืม
อืม
ทำ
แต่ว่าคิดว่า
อืม
ถ้าจะ เรื่องที่อยู่น่าจะแบบ มาหลายคนดีกว่าแบบว่าคนเดียวมันแพงมันเปลืองอะแบบว่า
ใช่ใช่ ใช่
หลายคนมันยังแชร์กันแชร์อาหารแชร์ที่พักอะไรเงี้ยได้
ใช่
ปุ้ยกับแม็กมาออสเตรเลียหางานยากไหมครับ
คือตอนแรกผมก็ทำงานกับน้าครับแต่ว่ามันไม่ค่อยใช่ทางผมก็เลยคิดว่าคือผมตั้งใจมาทำกาแฟอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยอยากลองว่าในทางของผมว่าจะรอดไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยออกมาเลยแล้ว
ค่ะ ร้านฝรั่ง
ก็ ปริ้นเรซูเม่ไปเยอะๆเลยครับแล้วก็เดินไล่
ครับ
<laughs> เลยดอก
ไล่แจกอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนมันแล้วแต่ดวงด้วยนะ
ใช่ใช่
แบบว่า คือถ้าเขาขาดคนหรือว่าเขา อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ
รับ
ต้องการเรารับเราแต่ว่าถ้าตอนเขาคนเยอะเขาก็อาจจะไม่รับแต่ว่าของผมก็โชคดีก็ยื่นแป๊บเดียวเขาก็โทรมาอะไรเงี้ยครับก็เอาเลย
ใช่ อืม
ตอนไป train ประหม่าไหมครับ
ก็แบบ
โอ้โห
โอ้ย ประมาทไม่ทันครับพี่เพราะว่ายุ่ง
โอ้ไป train
ยุ่งมาก
ร้าน
ตอนยุ่งเลย
ใช่ใช่
ช่วงธันวาพี่เราช่วง
ช่วง
อืม
พีค
คริสต์มาสช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
เขาให้ทำอะไรครับ
ก็จำได้เลยครับพับซ่อมพับทิชชู่กับซ่อมอะไรเงี้ยครับ
คัสเซอรี่
ครับ
แล้วก็ให้รันกาแฟนู่นนี่นั่นคือวันแรกเราก็แบบ เราก็ไม่เคยเสิร์ฟกาแฟมันก็แบบ
เสิร์ฟกาแฟ สั่น
อืม
มันก็กลัวหกอะไรเงี้ยพี่แบบว่าก็ยากก็
ตอนแม็กมาออสเตรเลีย
ครับ
skill กาแฟแม็กอยู่ขั้นไหนครับ
เขาเรียกว่าเหมือนผมไปเรียนมาครับที่ไทย
อืม
แต่ว่าทำลายฝึกเองที่บ้านแต่ว่า
ฝึกใช่
ครับ
ไม่เคยทำหน้างานจริงอะไรเงี้ยครับ
แบบที่ฝึก
อืม
อืม
ความไวใช่ปะ
โรเซต้าเทได้ใช่ไหมครับตอนนั้น
ใช่ ก็ได้แต่ว่าก็ต้องลุ้นนะครับว่า
ว่าจะออกมายังไง
<laughs> ว่าชัวร์
แล้วพอมาอย่างเงี้ยสำเนียงภาษาที่เราฟังออสเตรเลียยากไหมครับ
โอ้โห
ยากมากครับ
ยากมาก
ยาก
มันยากยังไงครับ
ยากมากพี่
มัน
คือสำเนียงเขาจะแบบไวมากแล้วก็แสแลงเยอะมาก
อืม อืม
อืม
คำเขาใช้แบบรวบคำอะค่ะแสแลงคือคำแสแลงคือแบบเยอะมากคือแบบ
อืม
อืม
ฮะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมาศึกษากันทีหลังว่าเหมือนจำคำนี้ที่เขาพูดแล้วก็อันนี้แปลว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับครับ
อืมแล้วเจ้าของร้านเขาว่าหรือเปล่าแบบนี้เพราะเราฟัง take order ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม โอ้ไม่เหลือ ไม่เหลือเลยพี่แต่ว่าเหมือนเราก็หน้าด้านอยู่อะไรเงี้ยครับแบบว่า
<laughs>
อืม
ถ้าไม่ไล่ออกแล้วก็มาต่ออะไรเงี้ยครับ
เออก็ดีดีนะอย่างน้อยเราก็ยังมีงานทำอยู่
จะ
ใช่ใช่
ครับครับเพราะว่า ยังไงก็คิดว่า
เหมือน
ไม่กลับไปไม่อยากทำอย่างอื่นอะอยากทำกาแฟก็เลยก็ต้องอยู่ให้ได้
อะ
passion แรงมาก
แบบ
ครับครับ
เหมือนอาศัยแบบว่าทำให้เขาเห็นวันนี้เราไม่ได้แต่แบบเราทำให้เขาเห็นว่าแบบเออวันหนึ่งเราได้แล้ววันหนึ่งเราก็ได้จริงๆอะพี่
อืม ครับ อืม
อืมแล้วปุ้ยล่ะครับหางานยากไหม
ปุ้ยตอนแรกมาใช่ไหมคะปุ้ยทำร้านไทยก่อนอยู่ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ออกอีกจากร้านหนึ่งไปทำร้านไทยอีกร้านหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่บอกไปตอนแรกเพราะว่าปุ้ยอายเพราะไม่กล้าพูดภาษาแล้วพอมาทำร้านไทยอีกร้านหนึ่งก็แบบได้รับออเดอร์
ครับ
take away ได้คุยกับลูกค้าบ้างก็โอเครู้สึกว่าโอเคแล้วพอตอนหลังปุ้ยต้องไปเรียนแล้วกลับมาแล้วแบบ
ครับ
กลับมาไม่ทันเพราะว่าปุ้ยอยู่นอกเมือง
ครับ
เดินทางไปเรียนก็2 ชั่วโมงไปสองแบบแล้วก็2 ชั่วโมงกลับมา
อืม
ครับ
เรียนที่ซิดนีย์นะ
แล้วแบบ ใช่แล้วอันนี้ปุ้ยก็เลยแบบ ไปทำร้านฝรั่งจริงๆเป็นร้านเดียวกับพี่แม็กแต่ว่าไม่ได้ contact จากพี่แม็กเลยนะคะเพราะว่าเหมือนคนที่ร้านแบบ
ครับ
เหมือนแบบปุ้ยก็ลองคือปุ้ยไปนั่งเฝ้าพี่แม็กที่ร้านด้วยแบบไปรอคราว
อืม
ครับ
นี้ก็เลยแบบเฮ้ย เริ่มเริ่มเริ่มว่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเพราะว่ารายได้มันน้อย
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจ ไปสมัครเองเลยเอา YouTube ที่เคยทำเบเกอรี่
ครับ
อืม
ให้เขาดูแล้วก็แบบ
อืม
ภาษาก็ไม่ได้
เออ ภาษาคือศูนย์นะปุ้ยบอกเลยว่าศูนย์ก็เลยแบบ
อืม
โอเคให้เขาดูเขาก็เลยแบบโอเคงั้น you ลองดูอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปลองให้เขาดูก็ทำพวกมัฟฟินฟีออนพวกขนมฝรั่งอะค่ะเออนั้นปุ้ย
ครับ
อืม
ก็ทำแล้วก็ทำให้เขาดูก็แบบ ภาษามันจะไปเองอะเหมือนเราฟัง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 ตอนแรกไม่ได้แบบทำหน้าเออใส่เขาแบบแปลว่าอะไรเขาก็รู้สึกแบบ
อืม
คุณโง่อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
อืม
ยแบบแต่ไม่เป็นไรจะทำให้ดูทุกวันนี้ก็เลยแบบ
เออ อืม
เขาก็จ้างต่อแล้วก็เพิ่มชิปให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะพี่
อืมโอ้
ใช่พี่โคตรเหนื่อยแบบ คือมันเหนื่อยแบบ เรื่องคือเรื่องภาษาเหนื่อยถ้าคนมีพื้นฐานมาบุรู้สึกว่าโอเคแต่ถ้าคนไม่มี
ครับ
ลองเอาตัวเองเข้าไปจุดที่ได้ภาษาเลย
อืม
เขาจะว่ายังไงไม่เป็นไรฉันจะทำแค่นั้นเลยพี่
อืม แต่ตอนแรกที่ปุ้ยบอกว่าทำร้านไทยร้านนู้นร้านนี้แสดงว่างานร้านไทยนี่มันหาง่ายใช่ไหมครับ
ร้านไทยง่ายนะแล้วยิ่งในเมืองปุ้ยว่ายิ่งง่ายแล้วปุ้ยอยู่นอกเมืองอ่ะ
ครับ
คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาขาดคน
ครับ
อืม
พี่เหมือนเราไปแล้วก็แบบเราอยากทำงานถ้าเขามีคนคือเขาก็รับ
อืม
ใช่ปุ้ยว่าทุกร้านแทบจะขาดคนหมดเลยนะคะตอนเนี้ย
อืม
ก็คือคนที่กำลังจะมาก็สบายใจได้ว่าถ้าสมมุติไม่ได้ร้านฝรั่งอย่างน้อยกูก็มีร้านไทยให้ทำ
ใช่คือร้านไทยจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราฝึกภาษาระดับหนึ่ง
ใช่
ครับ
อืม
แต่เราก็พยายามที่จะเรียนรู้ภาษาไปด้วย
ครับ
ต่อให้ท้อก็ พยายามพูดว่าต้องอดทนระดับหนึ่งเลยค่ะ
พอเขารู้ว่าเป็นเด็กใหม่อะครับเขาจ่ายเราตามจริงหรือเปล่า
อืม
เพราะแบบเขาจะกดราคาหรือเปล่าทั้งร้านไทยทั้งร้านฝรั่งครับ
อืม
อ่าร้านไทย ก็ถ้าได้อยู่ในตอนเนี้ยอยู่ในช่วง17-18
ต่อชั่วโมง
ใช่ต่อใช่เป็นต่อชั่วโมงแล้วถ้าตอนเนี้ยปุ้ยทำร้านฝรั่งช่วงแรกที่ปุ้ยลองอ่ะเขาให้ลอง1 week ปุ้ยได้ชั่วโมงละ20อันเนี้ยคือ7วันปุ้ยได้ชั่วโมงละ20แล้วคือพอเขารู้สึกเริ่มโอเคแหละเขาก็ปรับเป็นชั่วโมงละ25
อืม
ส่วนเสาร์อาทิตย์ปุ้ยก็จะได้ชั่วโมงละ30แล้วก็ถ้าเป็นพวก Public Holiday ก็ได้50ชั่วโมงละ50ค่ะ
นี่เยอะมากเลยนะครับสำหรับเด็กมาใหม่นะครับเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่
คือเราก็ไม่ได้บอกอะไรเขาว่าเราอยากได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเขาก็ให้เรามาเองแต่ว่า มันคือขั้นต่ำข
ของที่ร้าน
องกฎหมาย casual อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ของ
ก็ได้27เลยเริ่มได้ 27เลย
ๆเริ่ม 27เลย
ใช่เริ่ม 27
ใช่
ก็นี้ถ้าสมมุติบอกตรงๆเลยว่าถ้าทำร้านไทย rate นี้ไม่ได้แน่นอน
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ ร้านไทย
โห
คงไม่มีอะนะหรือว่ายากมาก
ใช่17 18ถ้าเกิดทำร้านไทย rate นี้ก็น่าจะเป็นพวก cook เป็นเชฟอะค่ะ
อืม
ครับ
ใช่
ทำไมถึงเลือกอยู่นอกเมืองครับ
เลือกอยู่นอกเมืองเพราะ ตอนแรกมามีญาติตอนนี้ก็เลยแยกกันออกมาอยู่กันเองเหมือนนอกเมืองมันไม่วุ่นวายแล้วสังคมคือแบบมันคนไทยน้อยค่ะพี่
อืม
เออแล้วเหมือนเราได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็เหมือนเราอยู่นอกเมืองนานๆทีแล้วเข้าไปในเมืองรู้สึกว่าแบบเออมันรู้สึกเหมือนเราได้ไป relax ในเมืองซื้อของกลับมาปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยกลายเป็นตอนเนี้ยชอบนอกเมืองมากกว่าในเมือง
อืม
เหมือนมันไม่วุ่นวาย
อืมแต่ผมอยู่เพราะว่าเขายังจ้างอยู่
อืม
ก็เลย
<laughs>
แล้ว
ถ้าเขา
อืม
เขาก็ไม่ได้ ร้ายแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้อะไรเราก็อยู่ได้ก็
เขาช่วยใช่ค่ะเขาช่วยเหลือด้วย
happy ดีเลยก็อยู่เรื่อยๆอ่ย่างเงี้ยครับ
ใช
อยู่มา7 เดือนครับอะไรที่ทำให้แบบคิดถึงเมืองไทยที่สุดอยากกลับเมืองไทยมากที่สุด
อาหาร <laughs> อาหาร
อาหาร อาหารจริงพี่
อย่างเดียวเลย
แบบใช่แล้วก็พออยู่มา7 เดือนก็เหมือน ก็มีแบบ ในใจที่แบบเอออนาคตเราแบบทำงาน make money make money make money แล้วเราก็ค่อยกลับไทยไปอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มมาอยู่จริงๆรู้สึกว่าโอเคเราลำบากแต่ว่าด้วยความคุณภาพชีวิตอะ
อืม
มันดีแล้วก็บวกกับรายได้
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตอนเนี้ยยังไงก็จะอยู่ออสเตรเลียกลับไทยไปก็คือเยี่ยมที่บ้านครอบครัวไป
อืม
relax
ครับ
แค่นั้นค่ะ
แล้วก็ไปกินให้เต็มที่
ใช่ไปกินให้เต็มที่แล้วก็
<laughs> เพราะอาหารไทยที่นี่แพงมาก
อนาคตจะเอา
อืม
PR กับ Citizen มาให้ได้พี่
ขอให้ได้ครับ
ใช่
ได้
ขอให้ได้
<laughs>
แล้วที่บอกว่าคุณภาพชีวิตเลยครับอะไรที่มันเห็นแตกต่างกับเมืองไทยแบบชัดๆเลยลองอธิบายให้ฟังได้ไหม
เงินรายได้คือแตกต่างแล้วก็สภาพความเป็นอยู่การจราจรการเดินทางทุกอย่างมัน ดีกว่าเหมือนอยู่ไทยโลกอนาคตอะไรเงี้ย
อืม แล้วคนเขาก็ไม่เหยียด
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนทุกคนกลัวว่าจะเหยียดจะโดนเหยียดแต่มานี่ปุ้ยยังไม่โดนเหยียดเลยมีเพื่อนต่างชาติก็มีเนปาลมีอินเดียมีคนออสซี่มีเช็คปะได้เข้าไปเรียนรู้สังคมฝรั่งแปลกๆใหม่แต่ก็ ตอนนี้อยู่ได้แล้วค่ะ
อืม อืมผมว่าที่ไทยเหยียดกว่าอีกนะ
ใช่ใช่
<laughs> ที่นี่เขาไม่แคร์ว่าเราจะขับรถอะไร
เป็น
อุ้ย
ใช่
พี่อยากจะพูดคำนี้เหมือนกันคิดอยู่
ครับ
ใช่
เลย
ครับครับครับ
ใช่
<laughs> จริงนะอืม
เหมือนแบบไม่แคร์ว่าแต่งตัวยังไงเราขับรถอะไรคือเนี่ยก็แบบ
อืม อืม ไม่ได้มีแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนเราอยู่แบบไหนเขาก็ไม่ได้เหยียดเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบ
เออ อืม
enjoy กับทุกสถานะที่เราเป็นไม่ว่าเราจะแบบ
อืม
ไม่ว่าทำอาชีพอะไรเนาะ
จนใช่
ครับครับ
อาชีพอะไรก็ด้วยเหมือนแบบนักธุรกิจเราเป็นเด็กเสิร์ฟอย่างเงี้ยเขาก็คุยกับเราดีมากเราแบบ เฮ้ยเขา friendly มากค่ะคนที่
อืม
อืม
นี่แบบ
จริง
เจอสังคมดีมาก
อืม
อืม
อยากจะฝากอะไรให้คนที่คิดจะมาออสเตรเลียหรือกำลังจะมาไหมครับ
ปุ้ยอยากให้ถ้าคิดจะมาแล้วอะอยากให้ศึกษาข้อมูลกันเยอะๆ เพราะว่าก่อนมาปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยศึกษาข้อมูลกันมาเยอะมาก ก่อนจะทักเอเจนต์ก็คือแบบพยายามเอาข้อมูลทุกอย่างมาแบบ คือเราจะมาทั้งทีอะชีวิตเราเนาะเอาเข้ามาแปลกที่โดยที่แบบไม่ได้มีครอบครัวมาด้วย
อืม
ก็ จะมายังไงเมืองไหน อยู่ยังไง เก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บถามเอเจนต์ถ้าอยู่จะมาจริงๆอยู่ทักหาเอเจนต์เริ่มต้นก้าวเท้าเข้าออสเตรเลียศูนย์นะบอกก่อน
อืม
เริ่มต้นศูนย์เลยแล้วก็ลุยคนเดียวโตขึ้นตอนนี้ปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
อืม อืม
เยอะพอตัวเหมือนกัน
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงาน
อืม
ตอนนี้แบบที่ไหนก็ขาดคนครับไม่อยู่รอดเขาเรียกว่าถ้าทำงานยังไงก็มีเงินที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ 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 ค่ะ
อืมแล้วค่อยดูอีกทีว่าชอบหรือไม่ชอบ
อืม เหมือนถ้าเราทำร้านนี้เรารู้สึกไม่โอเค โอเค คืองานมันมีเยอะค่ะแล้วก็เปลี่ยนร้านคือเรามาเราต้องลองพอลองปุ๊บเราไม่ชอบโอเคเราเปลี่ยนเราไม่ชอบเราเปลี่ยนวันหนึ่งมันจะเจอที่ใช่วันเนี้ยปุ้ยทำเบเกอรี่ปุ้ยก็รู้สึกว่าปุ้ยชอบเบเกอรี่นะทั้งๆที่ตอนแรกปุ้ยก็เรียนกาแฟมากับพี่แม็กแต่ปุ้ยรู้สึกว่าชอบเบเกอรี่แต่พี่แม็กก็ชอบกาแฟโอเคพี่แม็กก็ทำกาแฟปุ้ยก็ทำเบเกอรี่
อืม อืม
โอเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ปุ้ยก็ทำช่อง YouTube เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดใครสนใจปุ้ยก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าแม็กซุเกะจ้า ก็คือปุ้ยยังไม่ได้ลงคลิปอะไรมาก ก็ตอนนี้ก็มีคลิปไป snow แต่ก็ยังไม่ได้แบบไปโพสต์ลงอะไร คนดูก็ไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ว่ามีคลิปก่อนมาออสเตรเลียที่ให้ข้อมูลไว้ ปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยให้ข้อมูลไว้เยอะมาก ใครที่เริ่มมาก็ไปดูได้เหมือนกัน แบบศึกษาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ก็ต้องดูช่องนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมช่องพี่แดดดี้นะ <laughs> อย่าลืม Subscribe ช่อง Daddy on Duty ด้วยนะคะ เพราะ
กดไลค์กดแชร์
ใช่กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณมากครับน้องสองคนขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
เออ
ครับ
ตัวไหน